สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคลิปที่สองนะคะเรื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะ เราลืมเปิดไมค์เราก็เลยลบทิ้งไป อะไร
ก็คือเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อย โห ปันปันเอ้ยถ้ามึงจะกลัวจิ้งจกขนาดนั้นนะนะ
โอ้โหไม่พีพี
มึงก็ไปซื้อยาฆ่าจิ้งจกเลยไป โซ่ที่หัวมึงมั้ง เดี๋ยวเตะ Google บอกว่าการตะโกนเยอะมากอาจจะเป็นไม่เป็นเรื่องที่ดี
ไม่เหลือไม่เหลือ อะ
หาคีย์การ์ดไง เอ้า เอาขึ้น อย่ามายิงลูกบอลของฉันได้ไหม อย่า โอ้ย
โห
โอ้ย
ว่ามันเกิดหน้าลิฟต์
ไปแล้ว
เขาเดินเข้าลิฟต์
ไอ้ อ้าว เฮ้ย you problem
โอ้ขนาดขนาดเครื่องลื่นมากแต่พออัดคลิปนี่คือแบบ
ไอแมปไอไอด่านที่มันมีเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะแล้วไม่มีทาง
Two thousand years later.
quest มันบอกว่าให้บัคสามรอบอะไรเนี่ย มันคืออะไร
เออเลอร์ไม่ใช่เหรอนั้นมันไม่เคยเดอร์เลอร์
นั่นแหละเออ error สามรอบอะมัน
A few moments later.
คืออะไร
มันก็แค่ให้หาลิฟต์มันไม่ได้ไอ้นี่
มาตอนนี้เราลงไปชั้นที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ลืมเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายก่อน หรือเปิดอยู่แล้ว
โคตรโคตรโคตรสว่างอะ ทำไมด่านมันสว่างแปลกๆ
เอาเฮ้ย ไม่ได้ซื้อไฟฉายมาลืม
เดี๋ยวมันมีไฟฉายต้นเกมมาอยู่แล้วนี่ หาคีย์การ์ดอีกแล้ว
ทำไมโดน warp อ่ะ
อะไรวะอยู่ดีก็โดนดึงกลับ
What the fuck โอ้โห ใช่เลยไอโอ้โห อะไรอีกอะ แม่งกัดกูทุกวันทุกวัน
อะไร
Two thousand years later.
เรียบร้อย jump scare
โอ้ ถึงว่าทำไมโดน
อะไรวิ่งวิ่งวิ่งอยู่บนลิฟต์อะไรอ่ะ
เธอตายยังอะ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
บอกกล่าวก็ด้วยนะ
A few moments later.
ไม่ใช่ทิ้งให้กูอยู่คนเดียว
เออ
อยู่นี่
อืมยังไม่ตายทำไมมันทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นนะ
ทำไงวะ กดเฉยๆ
มันต้องกดตามอ่ะมันบั๊กอ่ะ
A few minutes later.
glitch
ตึบ
เกม glitch
ตึบ ไม่เป็นอะ
อยากกด
ฮะ
อยากกดอยากกดอยู่นะ
ฮะ งง คือยังไงอะ
เออ
เนี่ยอ๋อคือต้องกดตามเหรอ
เออ แล้วมันก็ต้องกดตามตั้งแต่อันแรก โอ้มันบั๊กเห็นมันบั๊กอะทำไมวะ
เออทำไมมันบั๊กอะ
โอ้เอาอีกแล้ว โอ้ยเกมบั๊กสองรอบแล้ว
เอาไม่อัดก็ได้วะ
แต่จะเล่นเฉยๆเนี่ย